จอมหลุดเผยโฉม OnePlus สิบสาม สีดำและสีขาว มาพร้อมกล้องหลังวงกลมและฝาหลังลายใหม่ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา OnePlus สิบสาม ถูกโปรโมทออกมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ กับเรื่องหน้าจอ ล่าสุดก็ถึงคิวดีไซน์ตัวเครื่องแล้วครับ โดยทาง Digital Station ได้โพสต์ภาพดีไซน์ตัวเครื่องของ OnePlus สิบสาม ในสีดำออกมาแบบชัดๆเลยครับ ซึ่งเราจะได้เห็นดีไซน์กล้องหลังวงกลม อันเป็นเอกลักษณ์ พร้อมโลโก้ H Hasselblad ที่แยกออกมาจากโมดูลกล้อง ส่วนฝาหลังก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กันเลยครับ เพราะในสีดำนี้เราจะเห็นลวดลายที่มีความงดงามให้มากกว่าแบบเรียบๆทั่วไปครับ นอกจากนี้เรายังได้เห็นภาพเครื่องจริงของ OnePlus สิบสาม ในสีขาว วางคู่กับ Oppo Find เอ็กซ์ แปด อีกด้วยครับ ซึ่งดีไซน์ก็จะเป็นแบบเดียวกันกับสีดำ แต่ฝาหลังจะไม่มีลวดลายเป็นแบบเรียบๆแทนครับ ตามรายงานคาดว่า OnePlus สิบสาม จะมาพร้อมกล้องหลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ แอล วาย ที แปดศูนย์แปด กล้อง ultra wide ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Gen ไฟว์ และกล้อง periscope สาม เท่า เซ็นเซอร์ แอล วาย ที หกร้อย ด้วยครับ ส่วนที่หน้าจอก็จะเป็นรุ่นแรกที่ได้ใช้จอ บี โอ อี เอ็กซ์ ทู พร้อมกับชิปประมวลผลหน้าจอ พี ทู ที่พัฒนาขึ้นเอง และจะรองรับเทคโนโลยี Sun Display ที่สู้แสงได้ดีขึ้นด้วยครับ